รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 16 ของเดือนกันยายน ปี 2566 อากาศที่วัดก็ 25 องศา เหมือนห้องแอร์นะ <coughs> วันนี้ก็มีงานบุญทางภาคอีสานช่วงเข้าในพรรษาก็จะมีเทศกาลอย่างหนึ่งที่เรียกว่าบุญสังฆทาน วันนี้บุญสังฆทานของตำบลหนองไข่นกก็จัดอยู่ที่วัดหนองไข่นกนะประมาณ 10 โมงเช้าก็จะเริ่มพิธีกรรมกัน ส่วนวันพรุ่งนี้วันที่ 17 เป็นสังฆทานอำเภอ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ขอรวบรวมปัจจัย ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาศาลหลักเมืองอำเภอนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญ <coughs> เมื่อเรามีงานบุญที่ไหน จะมีเสียงอย่างหนึ่งคือเสียงอื้ออึง เสียงคนนั้นดัง เสียงเพลงก็มีบางที่ก็เปิดเพลงนะ แต่บางที่ก็มีเสียงคนนะ <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า จากพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่ 7 พูดถึงเรื่องนี้ว่าเสียงอื้ออึงเหมือนชาวประมงแย่งปลากัน อันมาเคยไปเห็นที่ท่าบ่อปลาแถวนู้นนะทางระยองแถวท่าปลาที่เกาะเสม็ดแถวนู้นน่ะ <coughs> พอละเขาเอาปลาขึ้นมา กลุ่มที่เขามาเอาปลาเขาก็มาเอาแย่งกัน คนนั้นเข่งนี้คนนี้เข่งนั้นนะก็แย่งกันเสียงดังเอตโลนะ นี่ก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงไปที่นิเวศ นิเวศคือบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งเศรษฐีไปกราบทูลนิมนต์ให้ไปฉันที่บ้านนะ แล้วพระเจ้าก็เสด็จไป พอไปประทับในที่นิเวศของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีแล้ว พระองค์ก็ทรงได้ยินเสียงอื้ออึงนะเหมือนชาวประมงแย่งปลากัน ก็ทรงถามอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าท่านข้าบดีเสียงอะไรหรือนะข้าบดีก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะนางสุชาดาคนนี้นะข้าพระองค์นะนำมาจากตระกูลมั่งคั่ง คือเสียงลูกสะใภ้เพิ่น มั่งคั่งมาเป็นสะใภ้ในเรือน นางไม่เชื่อถือแม่ผัวพ่อผัวสามี แม้แต่พระผู้มีพระภาคนางก็ไม่ สักการะเคารพนับถือนะ คนมีเงินก็ยิงเนาะมีเงินยิงยโสนะ อันนี้ก็เหมือนกันเศรษฐีก็เอา ลูกเศรษฐีเหมือนกันมาเป็นสะใภ้นะ เมื่อเป็นอย่างนี้พุทธเจ้าก็เลย <coughs> ทรงตรัสให้ไปเรียกสุชาดาหญิงสะใภ้นั้นมานะ แล้วก็ สุชาดาหญิงสะใภ้ นั้นก็กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าหลังจากเข้า มาถวายบังคมแล้วนะ หลังจากนั้นพระเจ้าก็ทรงตรัสถามว่าสุชาดานะ ภรรยาของบุรุษเจ็ดจำพวกเจ็ดจำพวกเป็นไฉน นะ ก็หนึ่ง ภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาต เสมอด้วยโจรเสมอด้วยนายเสมอด้วยแม่ เสมอด้วยพี่สาวน้องสาวเสมอด้วยเพื่อนเสมอด้วยทาสี สุชาดานะ ภรรยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้เธอเป็นจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้นนะ ยิงตรงไปเลยถามตรงไปเลยนะ สุชาดา เป็นสะใภ้ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะ <coughs> หม่อมฉันยังไม่รู้ทั่วถึงความแห่งพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส โดยย่อ ได้นะโดยพิสดารนะ <coughs> พระองค์ก็เลยทรงตรัสว่า นางก็ว่า ขอพระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาสขอพรนะ ขอพระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดทรงแสดง ธรรมแก่หม่อมฉันโดยที่หม่อมฉันจะพึงรู้ทั่วถึง เนื้อความ แห่งพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้ โดยพิสดารเถิดนะ นางไม่รู้ยังงงอยู่นะ <coughs> พระเจ้าก็เลยทรงตรัสว่าสุชาดา ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว สุชาดา หญิงสะใภ้ในเรือน นะทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้วพระผู้มีพระภาคตรัสพระพุทธพจน์นี้ว่า ภรรยาผู้มีจิตประทุษร้ายไม่ อนุเคราะห์ ด้วยประโยชน์เกื้อกูล ยินดีในชายอื่น ดูหมิ่นสามี เป็นผู้อันเขาซื้อมาด้วยทรัพย์ หรือพยายาม ซื้อมาด้วยทรัพย์ <coughs> พยายามจะฆ่าผัว ภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าวัฏภริยา ภริยาเสมอด้วยเพชฌฆาตนะวัฏกาละวัฏกา วัฏแปลว่าเพชฌฆาตนะ <coughs> สอง สามีของหญิงผู้ประกอบด้วยศิลปกรรมพาณิชกรรม และกสิกรรมได้ทรัพย์มานะ ภริยา ปรารถนาจะยักยอกทรัพย์แม้มีอยู่ น้อยนั้นเสีย ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าโจ ละภริยาภริยาเสมอด้วยโจรนะ ผัวหาเงินมาได้ก็ยักยอกไว้ <coughs> สามภริยาไม่สนใจการงานเกียจคร้านกินมาก ปากร้ายปากกล้า ร้ายกาจ กล่าวคำหยาบข่มขี ผัว ผู้ขยันขันแข็ง ภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้ เรียกว่าอายะภริยาภรรยาเสมอด้วยนายนะ <coughs> เป็นเหมือนนายในชี้นิ้วนะ สี่ภรรยาใดอนุเคราะห์ ด้วยประโยชน์เกื้อกูลทุกเมื่อตามรักษาสามีเหมือนมารดารักษาบุตร รักษาทรัพย์ที่สามีหา มาได้ไว้ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่า มาตาภริยาภริยาเสมอด้วยมารดา ห้าภริยาที่เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว มีความเคารพในสามีของตน เป็นคนละอายบาปเป็นไปตามอำนาจสามี ภริยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าภคินิภริยาภคินิภริยา ภรรยาเสมอด้วยพี่สาวน้องสาว หกภรรยาใดในโลกนี้เห็นสามีแล้วชื่นชมยินดี เหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วกลับมา เป็นหญิงมีศีลมีวัตรปฏิบัติสามีภรรยาของบุรุษเห็นปานนี้เรียกว่าสิกขีภริยาภรรยาเสมอด้วยเพื่อนนะเป็นเหมือนเพื่อนเลย 7ภริยาใดสามีเฆี่ยนตีขูดตะคอกก็ไม่โกรธ ไม่คิดพิโรธโกรธตอบสามีอดทนได้ เป็นไปตามอำนาจสามีภริยาของบุรุษเห็นปานนี้ เรียกว่าทาสีภริยาภริยาเสมอด้วยทาส มี7จำพวกด้วยกัน ภริยาที่เรียกว่าวัฏภริยา โจรีภริยาอายภริยา ภริยาทั้งสามจำพวกนั้นล้วนแต่เป็นคนทุศีลหยาบช้า ไม่เอื้อเฟื้อนะเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรก เมียสามกลุ่มนี้นะตายไปตกนรกนะ ส่วนภริยาที่เรียกว่า มาตาภริยาภคินีภริยาสิกขีภริยาทาสีภริยา ภริยาทั้งสี่จำพวกนั้นเพราะตั้งอยู่ในศีล ถนอมรักไว้ยั่งยืนเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติ สุชาดา ภริยาของบุรุษเจ็ดจำพวกนี้แล เธอเป็นภริยาจำพวกไหนในเจ็ดจำพวกนั้นนะ สุชาดาเข้าใจเลย ก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำหม่อมฉันว่า เป็นภริยาของสามีเสมอด้วยทาสนะ นางเข้าใจนะ ก็เลย ปฏิญาณตนว่าจะขอเป็นภริยาเป็นเหมือนทาสใช่ไหม ในสี่กลุ่มหลังนี่ ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์นะ สามกลุ่มแรกนี่ไปตกนรกหมดเลยเพราะทุศีลนะ ในเรื่องอย่างนี้ญาติโยมหลายอาตมาว่า เรา ไม่ได้มีคู่มือ การจะเป็นสามีภรรยาต้องมีคู่มือนะ คู่มือของการเป็นสามีภรรยาพุทธเจ้าสอนไว้เลย ในทิศหก ว่าเนี่ย สามีทำหน้าที่ของสามีอย่างนี้แล้วภรรยาต้องทำหน้าที่ของตนอย่างนี้อย่างเงี้ย แต่ปัญหาเราไม่ได้ศึกษาคู่มือเราศึกษาแต่ว่าเราจะ มีเพศสัมพันธ์หรือศึกษาแต่เรื่องที่จะมาอยู่ด้วยกันเท่านั้น ไม่คิดว่าการชีวิตอยู่ครองเรือนเป็นคู่นะ สองคนเราจะต้องศึกษานิสัยใจคออุปนิสัย ซึ่งมันจะต้องเหมือนเหมือนกันมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีอีกอย่างฝ่ายหนึ่งมีอีกอย่างไปกันไม่ได้ ในพุทธศาสนาเนี่ยพุทธเจ้าก็สอนว่า มนุษย์ผี นะพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า คฤหบดีนะ และคหปตานีทั้งหลาย การอยู่ร่วมสี่ประการ สี่ประการเป็นอย่างไรเล่าพูดถึงคนเราคบหากันด้วยธาตุนั่นแหละอยู่ร่วมกันด้วยธาตุนั่นแหละนะ พระเจ้าทรงตรัสว่า ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีนะ ชายผู้อยู่ร่วมกับ ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผี ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา คหบดีคหปตานีทั้งหลาย ก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีเป็นอย่างไรนะ โยมก็จะเห็นนะที่ในบนโลกใบนี้แหละไม่ต้องตายหรอกเราเห็นคู่ที่เขาอยู่กัน <coughs> ก็ไป พระองค์ก็ทรงตรัสว่า นะ สามีในโลกนี้เป็น ผู้มักฆ่าสัตว์ นะลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนทุศีลมีบาปธรรม มีใจอันมลทินคือความตระหนี่ครอบงำ ด่าและบริพาทสมณพราหมณ์ อยู่ครองเรือน แม้ภริยาของเขาก็เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เป็นคนทุศีลมีบาปใจบาป นะ มีมลทินคือความตระหนี่ครอบงำด่าและบริพาทสมณะอยู่ครองเรือน คหบดีและคหปตานีทั้งหลายชายผี อยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างนี้แล อันนี้คู่กันเลยนะต่างคนต่างไม่ดีอยู่คู่กันเหมือนขี้เหล้าอยู่กับขี้เหล้าขี้ยาก็อยู่กับขี้ยาใช่ไหม ขี้เมาก็อยู่กับขี้เมาอะไรอย่างนี้คู่กันเลยนะ คหบดีและคหปตานีทั้งหลายชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาเป็นอย่างไร สามีใดในโลกนี้นะ เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ด่าและปริพาทสมณะพราหมณ์ครองเรือนอยู่ส่วนภรรยาของเขาเป็นผู้งดเว้น จากการฆ่าการลักทรัพย์จากการประพฤติผิดในกามจากการพูดเท็จจากการดื่มน้ำเมา คือสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท มีศีลมีกัลยาณธรรมมี ใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ ไม่ด่าไม่บริพาทสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน คหบดีและคหปตานีทั้งหลาย ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างนี้แหละนะ อย่างนี้ครอบครัวก็อาจจะมีความสุขก็ได้เพราะว่า <coughs> มีเทวดาเป็นผู้หญิงอยู่อย่างเงี้ย <coughs> คหบดีและคหปตานีทั้งหลาย ก็ใช้เทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีเป็นอย่างไรเล่า สามีในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ อยู่ครองเรือนส่วนภรรยาของเขาเป็นผู้มักฆ่าสัตว์ ด่าบริพาทสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน คหบดีและคหปตานีทั้งหลาย ใช้เทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีเป็นอย่างนี้แล นะชายดีแต่หญิงไม่ดีนะ คหบดีและคหปตานีทั้งหลาย ก็ใช้เทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาเป็นอย่างไรเล่า สามีในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่ด่าบริพาทสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน แม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่ด่าไม่บริพาทสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน คหบดีและคหปตานีทั้งหลายคหปตานีก็ผู้หญิงนะ <coughs> ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างนี้แหละนะถ้าครอบครัวใดมีอย่างนี้มีความสุขนะ <coughs> คหบดีและคหปตานีทั้งหลายการอยู่ร่วมสี่ ประการอย่างนี้แล ภริยาและสามีทั้งสอง เป็นผู้ทุศีลเป็นคนตนีมัก ด่าสมณพราหมณ์ชื่อว่าเป็น ผีมาอยู่ร่วมกันนะ สามีเป็นผู้ทุศีลมีความตนีมักด่าสมณพราหมณ์ ส่วนภรรยาเป็นผู้มีศีลรู้ความ ประสงค์ของผู้ขอปราศจากความตนี ภรรยานั้นชื่อว่าเทวดาอยู่ร่วมกับสามีผีนะ อันนี้พระองค์ก็ทรงอธิบายญาติโยมทั้งหลายมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อยู่บนโลกนี้แหละเราไม่ต้องไป รอให้ตายก่อนแล้วก็เจอ มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันยากมากแล้วที่มันอยู่กันไม่ได้สำเร็จก็เพราะว่า นี่แหละ เมียเป็นเทวดาผัวเป็นผีนี่แหละหรือผัวเป็นผีเมียเป็นเทวดา ไม่มีทางอยู่กันสำเร็จ มันต้องผีอยู่คู่กับผีนั่นแหละถูกต้องแล้ว ถ้าเทวดาอยู่คู่กับ เทวดาอันนี้ถูกต้อง มันจะอยู่ด้วยกันยืดยาวแต่ที่อยู่ด้วยกันไม่ยืดยาวก็นี่แหละกลุ่มหนึ่งเป็นผีกลุ่มหนึ่งเป็นเทวดา สังคมไทยเราเลยแตกแยกโยมสังเกตดู ครอบครัวประเทศไทยแล้วเนี่ย ขาดความยั่งยืนมาหลายหลายทศวรรษแล้วเพราะว่าขาดศีลขาดธรรมเนี่ย พอขาดศีลขาดธรรมไปปุ๊บมันก็ไปในเรื่องนี้แหละ พอไปกินเหล้าเมายา เกียจการการงาน ผิดศีลในเรื่องกามทะเลาะกันแล้วกันเนี่ย ถ้าผิดเรื่องกามเมื่อไหร่ก็ทะเลาะแตกแยกกันทีเดียวนะอันเนี้ยเราจะเห็นในโลกนี้นะ แล้วพระเจ้าก็ทรงตรัสว่านี่แหละมันมีอยู่บนโลก เพราะนั้นเราก็ ตั้งใจมาเมื่อเรามีคู่ครองแล้วก็พอใจในสามี หญิงที่ทำให้สามีพอใจคุ้มครองสามีที่ดี เหมือนแม่ใช่ไหมเหมือนพี่สาวน้องสาวนะ เมื่อหญิงใดกระทำอย่างนี้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้ ตายไปเขาจะไปเกิดเป็นเทวดาชื่ออัปปมาณิกา เป็นหญิงที่รู้จักประมาณรู้จักทำให้ผู้อื่นประทับใจเห็นไหม อันไม่ใช่ว่า ทะเลาะวิวาทกันนะและในที่สุดจากความรักก็กลายเป็นความชัง จากความดีก็กลายเป็นความชังเกลียดชัง ล้างผลาญกันฆ่ากันไม่นึกถึงความดีเลยอย่างเงี้ย มีเยอะในสังคมนะ อันนี้ก็คือเหตุผลของ ภรรยา7จำพวกท่านทั้งหลายล่ะไปตรวจดูตัวเองว่า อยู่จำพวกไหน ผู้ที่เป็นสามีซึ่งแปลว่าเจ้าของเนี่ย ภรรยาแปลว่าผู้ที่ต้องเลี้ยงดูนะ เพราะฉะนั้นภรรยา ซึ่งแปลว่าผู้ที่ต้องเลี้ยงดูสามีแปลว่าเจ้าของนะฮะ แล้วก็พูดใหม่ก็คือผู้รับใช้ภรรยาก็คือสามี นั่น เราจะได้ยินคำว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าก็แปลว่าผู้ใหญ่นะบ่าวก็คือผู้รับใช้ เมื่อเราพร้อมกันแล้วที่จะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราก็พร้อมที่จะต้องรับใช้ซึ่งกันและกัน สนองกามตัณหาสนองกิเลสสนองความคิดซึ่งกันและกัน แต่ถ้ายังไม่พร้อมในเรื่องนี้ก็อย่ามีเลย <laughs> ถ้ามีแล้วมันทุกข์ ตัดออกไปเลยนะ พระเจ้าก็บอกนี่แหละถ้าจะมีก็ หาคู่ที่มันมีเหมือนเหมือนกัน มันไม่อยู่หรอกคนที่มีธรรมมีศีลก็ไหลเข้าหาอยู่ นะก็จะอยู่ยาวนานมีชีวิต สุขตามอัตภาพของผู้อยู่ของเรือน ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาได้รับฟังรับชมกัน วันนี้ก็มีทั้งหมด นะ ที่ในแชทบอร์ดทั้งหมด4ท่านนะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ของเรือน ถ้าเป็นสามีก็เป็นสามีเทวดา ถ้าเป็นภรรยาก็เป็นภรรยาเป็นเทวดา อย่าไป เอาเปรียบกัน อย่าไป คิดว่าฉันเนี่ยต้องเป็นใหญ่คือนะต้องเป็นรอง อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่าเราก็ต้อง เป็นเหมือนมือเหมือนเท้านะใช้มือล้างมือใช้เท้าล้างเท้านะ คือก็ต้องช่วยกัน ถ้าทำได้อย่างนี้บนโลกใบนี้ ก็จะมีแต่ความสุข เพราะว่าเมื่อเราตั้งมั่นอยู่ในศีลห้านั่นแหละ ถ้าเรามีศีลเข้าไปจับแล้ว ไม่มีการทะเลาะกันหรอก แต่มันไม่อยู่ในศีลห้าไปตกหล่นไปอยู่ใน อบายมุขไปกินเหล้ากินยาเกียจคร้านการงานไอเนี่ยมันจะหลุดไปละ ไปเป็นผีไปเป็นมารอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญในธรรม ขอเจริญพร